แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ใช่ใช่ใช่หลุดแล้ว
ไฮเวย์ตรงไหนอะ
ถ้าผมเจอเขาอุโมงค์ตัดไม้นะ
สวยสวยตาหนึ่งพี่คิวมาพี่คิวมา ไอ้ใคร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 พี่คิวอุ้มคามือไว้เลยพี่คิวอุ้มคามือไว้เลย
ลำแถวไหนลำจะถึงแล้ว
ไฮเวย์ไฮเวย์สี่แยกสี่แยกหน้าสยาม ทางออกไฮเวย์อ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ที่เขาลองรถกันเยอะๆอ่ะ
ลงนะลงนะลงเล่นนะ
ลงเลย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 
ยิงต่อยิงวนไปยิงวนไป
ทออยู่กับผมลำนึงผมจะวนกลับบ้านนะ
ไข่ตาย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 ยิมไข่ตาย
ตีตำรวจเหรอตีอะไร
ตีเพื่อนมันตีเพื่อนมัน
เพื่อนแย่นะที่บ้าน
เอาเพื่อนแย่เหรอชิบหายแล้ว
เริ่มเยอะแล้วรีบเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนถ้าไหวก็เล่นไปก่อนถ้าไหวเล่นเล่นเล่นได้อยู่
พี่ถุงพี่ถุงพี่ถุงไอ้เหี้ย
โดนที่หน้าสอนออยู่ กำลังวิ่งอยู่หน้าสอนอ
บ้านบอกสถานะ
เต็มหยิบศพเพื่อนเต็มไปชุบเต็มไปชุบเต็มไปชุบ
ไม่ตอนนี้ไฟเราโดนอยู่นะไฟลงไปไปหนึ่ง
บุญอะไรวะ
ไอ้ไหนพี่คิว
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ตำรวจเจอผมที่อุโมงค์นะ
หมายถึงพี่ล้ม
เอาไม่ใช่เขาล้ม
พี่ล้ม
ซ้ายหลังมันแตกแล้วพี่ซ้ายหลังมันแตก
เอ้ยวนคันนี้ดิลองวนคันนี้ดิจับคันนี้ให้ได้ดิ บ้านโอเคป่ะบ้านโอเคป่ะ
โอเคเมื่อกี้วายบอดี้ไล่อาจารย์ซัมเมอร์แต่ว่ามันไปแล้ว
ไปช่วยสยามก่อนพี่
เอาเข้าไป
เฮ้ยใครใหญ่แบ่ง
รีบไปก่อนรีบไปก่อนรีบไปก่อน
ได้ต่อนะได้ต่อนะทำไปเล่นไปได้ต่อนั่นน่ะ ได้ต่อนะถ้าเอาตรงนี้ได้น่ะ
ว่างมาสยามว่างมาสยาม
ไปด้วยนะ
แบ่งไปสยามแบ่งไปสยามเราพลิกไปด้วย
แตกแตก
ไม่ใช่ตำรวจป่ะมันเป็นสอง
ไปมัน
ไม่เชี่ย กูโดนเจ็บกูโดนกูโดนกูโดน
โดน
กูโดน กูโดน
น่ากลัวจริงๆเลยไหมเพื่อน
มาโดนยิง
ย้ายมาเรากูพี่กิว
มาโดนยิงมาโดนยิง
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
สวยสวยสมัยเย้เย้สมัยสวย สวย สวย
ร้องเหี้ยอะไร
รู้มือ
ผู้ผัก
รู้มือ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 สวย บอกแล้วคู่หูคู่คิงเว้ย
ไหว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 เล่นอยู่ไหวอยู่เล่นอยู่สนามเล่นอยู่ไหว
เกิดแล้วไม่ใช่หรอบอสเกิดแล้วไม่ใช่หรอ
เราโคตรเท่อะ
ได้แล้วออกเลยได้แล้วออกเลยเราได้แล้วออกเลย สวยสวยสวย
เอามาเอามา
ตามไปตามไปตามไป
เฮ้ยโดนหน้าบ้านหลับเลยไม่ปิดลำไม่ปิดลำถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเอาที่ได้ลำ
ตาย
ศพมาไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
ไปหน้าบ้านหน้าบ้าน
ยังอยู่สยาม
เด้งศพหน่อย
เอากดผิดอีกเหี้ยมา
จะระเบิดบ้านจังหวัด
ไปกำลังไปกำลังไป
ตำรวจระเบิดบ้านตำรวจระเบิดบ้าน
ไข่มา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 
ต้องแล้วกันบ้าน
เอาไม่ใช่รถกู
รถผม
ไข่นู่นไข่นู่น
ระเบิดแล้วเขาระเบิดแล้วตำรวจระเบิดบ้าน
กลับเลยกลับเลย
เฮ้ยระวังโดนติดคูดาวนะถ้าแพ้อะ
มา
ไหวกี่คัน
กำลังเติมกำลังไปเติมกำลังไปเติมกำลังไปเติม
เยอะอยู่
ฟังไม่มีเคสในบ้าน
มันจะโบกตำรวจเปล่ามันจะโบกตำรวจมั้งเล่นไปเลยเล่นไปเลย
บ้านตำรวจอยู่ในบ้าน
ตำรวจอยู่
มันเยอะไหมมันเยอะไหมมันเยอะไหมตำรวจเยอะไหม
เยอะไม่เยอะ
เอาไหวถ้าไหวเอาถ้าไหวเอาถ้าไหวเอา
เล่นได้เล่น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 
ไปเติมไปเติม
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เอาศพหลุด
โอเคเอาใช่ไหมได้เดี๋ยวตีตำรวจ
อยู่ในบ้าน6 6 7คนอยู่ในบ้าน6 7คน
ในกลุ่มใหญ่เขา
คนเฮ้ยมันไปสนใจข้างหน้าแล้วว่าเอาไงอะ
ตายหออยู่
โอ้ขี้เกียจทิเกียจว่ะ ไป
เล่น
เอ็กซิเดน มันเอ็กซิเดนอะ
เฮ้ยเล่นมีเยอะเล่นมีเยอะเล่นมีเยอะ บ้านสุดนะบ้านสุดนะ
ไปบ้านข้างหน้าข้างหน้า
ต้องออกมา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 
ถอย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 
ไม่ถอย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 
พัฒนาเลยดันไปดันไปดันไป
ช่วยสายหน่อยช่วยสายหน่อยช่วยสายหน่อยยงยิงโกดยงยิงโกด
ไปหาปืนไปหาปืนไปหาปืน
สวยสวย
ไม่เอกเอาตัว
พี่น้องเอาพี่หมองหน่อย
ปืนก่อนปืนก่อนบนรถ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 
พี่ดันขึ้นมาดิโหล ต
ำรวจ
อุ้มตำรวจ อุ้มตำรวจไปด้วย
ไม่ปล่อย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 
ตำรวจเข้ามาเข้ามา
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
กูเปียกทั้งหมดนี้กูเปียก
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยอย่าปล่อยมึงจะปล่อยมึงจะปล่อยมึงจะปล่อยออกไปมึงจะปล่อยออกไปมึงเล่นเล่นเลยอย่าปล่อยอย่าปล่อยไม่ปล่อย
ไหวบ้านไหว
จะได้อุ้มมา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 
ล้มกูล้มกูล้มกูล้มฆ่าเขาออกมาข้างนอกครับ
มันไม่มีรถละเอ้ยมีไม่มีฮอไม่มีฮอแท็กนะ
ดันช่วยเพื่อนดันช่วยเพื่อนตำรวจดันเข้ามา
อยู่น้ำแปดนะพี่
มีศพอยู่ในบ้าน
เฮ้ยเอาได้นะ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 
มีศพอยู่ในบ้าน
เจอแล้วเจอแล้ว
กูโดนข้างนอกนะกูโดนข้างนอกกูโดนข้างนอก
ไม่ออกนะไม่ออกนะไม่ออกนะยังอยู่บริเวณบ้านนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
สุกี้มาสุกี้มาสุกี้มาเล่น
เข้าบ้าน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 
ในบ้านเคส
ครับใครออกมาครับใครออกมาครับไม่หมด
ออกอะไรครับออกอะไรครับ
เนี่ยรั้วครับ
ใครออกมานอกรั้วครับให้หมดตำรวจต้องฟังเขา
ขาได้ไหมขา
เอานะต้องเอานะต้องเอานะ
เอาศพสุกี้ขึ้นไปข้างบน
ตามยิงตามยิงปืนได้ไหมลำ
เข้าบ้านสุกี้เข้าบ้าน
ไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีปืน
ควรจะสอนนอนหน่อยครับ
เอาพาวได้นะพาว
เอามาในบ้านเอามาในบ้านเอามาในบ้าน
บนบ้านเอาไว้บนบ้าน
ไม่มีศพในบ้านแล้วตำรวจยิงอะไรวะ
อย่าบังบ้านอย่าบังบ้าน
มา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 หน้าบ้านเติมหน้าบ้านหน่อย
เดี๋ยวต่อเซตเล่นต่อเอาตำรวจก่อน
โอ้
เดี๋ยวเราค่อยห่อใหม่ห่อเคสใหม่
กลุ่มอยู่ต้องไกลกูอันนี้อะไรได้เนี่ย
ไม่ได้กักนะสุกี้ไม่ได้กักนะเล่นตำรวจแป๊บ
อย่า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 ออกนะอย่าออกนะอย่าออกนะอย่าออกนะตำรวจเหลี่ยมเตอะตำรวจเหลี่ยมเตอะตำรวจเหลี่ยมเตอะอย่าออกนะอย่าออกนะเดี๋ยวตำรวจเหลี่ยมเตอะ
เล่นในบ้านไหม
สวยสวยเล่นในบ้านเดี๋ยวในบ้านเดี๋ยวตำรวจเหลี่ยมเตอะเดี๋ยวตำรวจเหลี่ยมเตอะ
ไว้ปลดให้เพื่อนปลดให้เพื่อนภูผาโดนล็อก
ได้ไหม
จะหนีจะหนีใจเย็น
เจ๊ไม่ต้องเก็บก็ได้จอดลงเล่นเลยเจ๊
เขาอุ้มสิบทิศไปนะลำเขาอุ้มสิบทิศไป
ไม่ได้รู้สักที
ปลดปล่อยเลยครับ
ตีถุงตีไปนั่นแหละ
เพื่อนตายหน้าบ้านนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาข้างในก่อน
ต่อยมานี่ต่อยมานี่ต่อยมานี่ไม่ต้องไปออหน้าบ้านแล้วเสียเวลาให้ตำรวจเข้ามาอยากได้ก็เข้ามาเอาแค่นั้น
เคสข้างนอกเหลือ
อยากได้เข้ามาเอา
เคสข้างนอกเหลือไหมกดบอล
มาประเด็นลุงมันดีเนี่ย
ไข่มาดิไข่มา
เวลาบ้าง
ตั้งแต่ไฟแรกเลยตั้งแต่ไฟแรก
ถอยมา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 เนี่ยเล่นหน้าบ้านตรงนี้น่ะเขาทำอะไรไม่ได้หรอก
นาทีที่14 15 10 นาที10 นาทีบวก
อยากได้มาเอาอยากได้มาเอาเฮ้ยถอยมาดิถอยมาจะเล่นตรงหน้าทำไมวะตำรวจมันยิงฟรีให้มันอยากได้ให้มันมาเอาแค่นั้นแหละ
แล้วเขาเอาศพไปตำรวจไม่ตามเหรอ
มีใครเล่นอยู่น้ำสีปะ
แค่นั้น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 พอ
ไปไม่รู้เราไปหรอไม่รู้เราไป
นั้นไม่แล้วก็บอกเพื่อนดิบอกตำรวจเอาเพื่อนคือมาคืนดิ
ที่บ้านสวยครับ
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
ห่อเพื่อนมาไปรอบ
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
ดึงให้มันสับสนก็ได้เอามาดึงให้สับสนเลยก็ได้
ยิงซุกี้เอาซุกี้เอาซุกี้ ให้ห่อเพิ่มป้ามันเยอะนะ
ห่อเลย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 
ห่อใหม่ด้วย
ห่อแล้วทำเคสเพิ่ม
น้ำหนึ่งเป็นไงบ้างน้ำหนึ่ง
มาเอาถุงห่อเพิ่มมาเอาถุงห่อเพิ่ม
น้ำหนึ่งโล
เคสนี้อุ้มลากหรือว่ากัก
ลาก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 ต้องลากต้องลาก
ไม่ได้